โอ้ย นี่ครับกุ้งมังกร โอ้ยเนื้อเน้นๆครับ นี่ คราวนี้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดู อร่อยมากเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเทียบเรือหาดราไวย์จังหวัดภูเก็ตที่บริเวณหาดราไวย์นะครับ ก็จะมี หมู่บ้านของชาวประมงนะครับ ซึ่งเห็นไหมฮะมีเรือประมงสำหรับหาปลาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีที่ที่ขายอาหารซีฟู้ดเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณทางเข้าของถนนที่มีแต่อาหารซีฟู้ดเยอะแยะเลยครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่บริเวณร้านที่เขาขาย ซีฟู้ดกันนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ
ดูกดได้นะครับ
นี่ก็จะมีพวกกุ้งมังกรเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีปูนี่ปูม้าใช่ไหมครับ
อันนี้ปูม้าครับผม
ปูม้าเนาะโอเค แล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ
มีแล้ว
มีหอยเชลล์นะครับมีหอยหวาน มีหอยเชลล์นะครับ แล้วก็นี่อะไรครับนี่หอยหวานครับผมหอยหวานนะอ๋อน่าทานมากเลยข้างหน้ามีหอยนางรมครับมีปลาฉลามเฮ้ยนี่ปลาฉลามเหรอขอจับให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
โอ้ฉลามนี่ฉลามอะไรอะครับ
รู้ไหมฉลามลูกฉลามนะไม่รู้ฉลามอะไรนะโอ้ยนี่หมูฉลามด้วยนะครับ
แล้วนี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้มือกระโดดครับผม
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ดูได้ครับผม
โอ้ตัวนี้หมึกกระดองนะโอ้ตัวใหญ่มากเลยย่างก็ได้ย่างก็ได้เหรอย่างกินทั้งตัวเลยใหญ่มากเลย
ปลาอะไรอะ
อันนี้กระปูเดครับผม
ปลากระพงแดงตัวใหญ่มากเลยเนาะอ๋อไปทอดน้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วก็ได้อ๋อทอดน้ำปลาซีอิ๊วตัวเท่าไหร่อะอย่างนี้เอาโลละเท่าไหร่โล350 บาทโอ้ราคาถูกมากเลยโอเคครับ แล้วก็นี่ก็เป็นหอยนางรมนะครับแล้วก็นี่ปลาไหลองุ่นเนาะปลาตายเนาะอันนี้เอาไปทอดขมิ้นอร่อยมากเลยครับอร่อยมากแล้วก็นี่พวกปลาเก๋าใช่ไหมปลาเก๋าเนาะนี่ โอ้นี่แมงดานะครับแมงดา โอเคโอ้อันนี้เดี๋ยวผมเอาปูครับ
นี่ปูขายยังไงอะครับเนี่ย
ปูโลละ350 บาทครับผมแล้วก็ลดได้300ครับ
โอ้ยเหรอลดให้ด้วยเหรอโอเคเหลือปูเป็นๆนะครับเหลือกิโลละ300
ครับ
บาทนะครับโอเคเลือกให้พี่ตัวใหญ่ๆนะครับโลนึงนะโอเค มาดูร้านนี้ต่อนะครับ วิร้านนี้ก็
สวัสดีจ้า
จัดเป็นระเบียบมากเลยครับ
สวัสดีจ้าอะไรจ้าสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับสวัสดีครับ โอ้ร้านชาวเลซีฟู้ดเจ๊บัวนะครับเจ๊บัวใครครับ
จ้าจ้า
อ๋อ <laughs> โอเค เรียก
เอาอะไรดีจ้า
จะเรียกพี่หรือเรียกป้าดีครับ
ได้ทุกอย่างเลยจ้า
<laughs> เขาเรียกอะไรกันนะ
เจ๊บัว
เจ๊เจ๊อ่ะเจ๊บัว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 แนะนำหน่อยครับ
เอาอะไรดีจ้าวันนี้มีกุ้ งลายเสือเป็นกุ้งมังกรกั้งหรือว่าหอยหวานหอยนางรม
โอ
หรือว่าปูดำ
้ ครับผม
มังกรเจ็ดสีก็มีนะจ๊ะ
โอ้ยนี่ มังกรเจ็ดสีใช่ไหมนี่ของดังของภูเก็ตเลยใช่ไหมครับ
จ้านี่ของภูเก็ตจ้ามีหมึกไข่หมึกหอมก็มีนะคะ
โอ้ นี่ไหนครับหมึกไข่
อันนี้หมึกไข่จ้านี่จะเป็นหมึกไข่นี่จะเป็นหมึกหอม
แบบไหน อ๋อนี่หมึกไข่เนาะข้างในมี หมึกหอม
หรือว่าหมึกโวยวาย
อุ้ยนี่เหรอครับที่มันโวยวายเนาะมันทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จ้า จ้าหมึกโวยวายจ้า
อ๋อ โอเคโอ้ย
เลือกได้นะจ๊ะ
ร้านนี้ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ
มีปลาพงขาวพงแดงก็มีค่ะ
อุ้ยปลากระพงขาวปลากระพงแดงปลากระพงแดงนี่มันอร่อยเนาะใช่ไหม
พงแดง อร่อยไปทอดน้ำปลาทอดกระเทียมเนื้อมันจะอร่อยกว่าเนื้อนิ่มและปลาทะเลด้วย
เนื้อมันดีกว่า อ๋อ โอเคโอเค
จ้า
อันนี้ปลาทะเลใช่ไหมครับโอเค
จ้า
อุ้ย
หรือว่าหอยเชลล์
ไอ้นี่ขายไงอะครับ
อันนี้กิโลละ300จ้า
กิโลละ300อ่ะผมเอาสักตัวหนึ่งเอาตัวนี้แล้วกัน
ตัวนี้นะ
ชั่งดู นี่เท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้ 180 บาท
180 บาทโอเคเอาตัวนี้ตัวหนึ่งครับ
จ้านี่ 180 บาท
เอาตัวหนึ่ง
อะไรเพิ่มไหม
แล้วปลากระพงขาวขายไงครับ
พวงขาวกิโลละ200ตัวหนึ่งไม่ถึง200จ้ะตัวหนึ่งก็ 100 กว่าบาทเอง
อ๋อ โอเคโอเคนี่ถูกกว่าใช่ไหมอ่ะอย่างตัวนี้เท่าไหร่อ่ะเอาสักตัวหนึ่งลองดู
จ้า ตัวนี้ก็ 160 บาท
โอ้ 8 ขีด160นะโอเคผมเอาปลากระพงแดงดีกว่า
กระพงแดงนะ
ตัวหนึ่งครับใช่ครับ
แล้วอะไรเพิ่มไหม
โอเค อุ้ยมีกุ้งมังกรนี่ตายแล้วใช่ไหม
นี่ตายแล้วจ้า
โอเคเออผมเอาแบบนั่นดีกว่าตายดีกว่าผม
ครับ
ไม่กล้า <laughs> โอเคเอา
เอาตัวนี้นะ
อย่างเงี้ยชั่งดูครับ
ตัวนี้300
โอ้ตัวนี้300เนาะ
ตัวนี้ 300
ไหนอยู่ทางนี้ใช่ไหมนี่ตัวนี้300นะครับเอาไปทำอะไรได้บ้างครับ
ก็ไปอบชีสอบเนยอบกระเทียมหรือว่าไปนึ่งไปเผาก็ได้
อืม
ก็ไปอบวุ้นเส้น
โอเคโอเค
แล้วแต่น้องชอบ
หุย ตัวนี้เลยครับตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะกินกุ้งมังกรครับวันนี้ โอ้เจ๊บัวใจดีมากเลยครับวันนี้ลดให้ผมด้วยผมซื้อกุ้งมังกรก็300เนาะแล้วก็ปลากระพงแดงเท่าไหร่นะ
180 บาท
180 บาทใช่ไหมครับว่าถูกมากเลยครับก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมาจากช่องผมนะช่อง
จ้า
Stay Home Phuket ลดให้ไหมครับ
ลดให้จ้า
ลดให้นะน่ารักมากเลยครับก็มาภูเก็ตนะครับมาหาดราไวย์ยังไงก็
ลดทุกอย่างจ้า ร้านเจ๊บัวได้เลยจ้า
อุดหนุนร้านเจ๊บัวด้วยนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นะครับก็เป็นซีฟู้ดนะครับที่เราซื้อมาจากฝั่งร้านตรงข้ามก็เดินมาฝั่งนี้นะครับก็จะมีร้านนะครับที่รับทำนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านมุขมณีเนาะโอเค ร้านมุขมณีเนี่ยก็จะเป็นร้านที่ ยอดนิยมร้านหนึ่งนะครับของจังหวัดภูเก็ตก็ผมมาทานร้านนี้ค่อนข้างบ่อยครับโอเคก็ เราสามารถนะครับเอา ซีฟู้ดนะครับมาแล้วก็ให้เขาปรุงอะไรก็ได้ก็จะมีค่าปรุงตอนนี้ครึ่งโลอยู่เท่าไหร่ครับ75 บาทแล้วโลละ100นะครับก็จะมีค่าปรุงนะครับทุกเมนูเลยนะครึ่งโล75 บาทแล้วก็ถ้ากิโลกรัมหนึ่งก็100 บาทครับโอเคก็ เดี๋ยวอันนี้ต้องทำการชั่งก่อนใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือคิด2กิโลนะโอเคก็คือจะมีค่าปรุงทั้งหมดก็200 บาทใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเลือกเมนูกันครับว่าเราจะเอาไปปรุงแบบไหนบ้างครับ คราวนี้เรามาดูนะครับก็จะมีเมนูอยู่เยอะแยะมากมายครับ ก็คราวนี้พี่มีปูมีปลาแล้วก็มีกุ้งมังกรครับทำอะไรได้บ้างครับ
กุ้งมังกรทำได้ซาซิมิย่างชีย่างเนยกระเทียมครับ
อ๋อซาซิมิย่างชีส
ย่างเนย
ย่างเนยกระเทียมใช่ไหมครับ เอาอย่างนั้นพี่เอาย่างเนยกระเทียม
จ้ะ
เนาะย่างเนยกระเทียมดีกว่า แล้วก็พวกปลาครับ
ปลาทอดน้ำปลานึ่งซีอิ๊วนึ่งมะนาวทอดกระเทียม
ปลาทอดน้ำปลา
จ้ะ
นึ่งซีอิ๊วเอาทอดน้ำปลา ปลากระพงแดงเอาทอดน้ำปลานะครับแล้วก็ปูม้าครับ
ปูม้านึ่งได้จ้าแล้วว่าพริกไทยดำผักบุ้งกะลีผัดต้นหอม
อ๋อปูม้านึ่งพริกไทยดำผงกะหรี่ต้นหอมก็ได้
จ้า จ้ะ
นะครับผมอยากกินรสชาติของซีฟู้ดแท้ๆก็นึ่งดีกว่านะ
จ้ะ
นึ่งแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ใช่ไหมครับโอเคก็เอาปูม้านึ่งนะครับ
ใช่จ้า ครับ
โอเคแล้วนอกนั้นเนี่ยเมนูผักมีไหมครับ
มีจ้ะ
ก็คือเหมือนเดิมนะสามารถสั่งอื่นๆได้ก็คิดที่นี่นะราคาแยกไป พี่เอาแบบว่าลวกนิดนึงนะสะดุ้งสะดุ้งโอเคก็เอาแยกปูมาหนึ่งตัวทำส้มตำปูม้านะครับ โอ้น่าทานมากเลยน่าทานมากเลยโอเคได้ขอบคุณครับพี่เอาน้ำเปล่านะ
จ้ะ
อาหารของเราก็มาแล้วนะครับ อุ้ยน่าทานมากเลยครับ ดูเมนูนี้นะครับ กุ้งมังกรนะครับ นี่เราเอาไปทำแบบกับเนยกระเทียมนะย่างเนยกระเทียมน่าทานมากเลยตัวนี้ผมซื้อกุ้งมังกร300 บาทนะครับค่าทำเนี่ยก็ ประมาณนะเฉลี่ยกันเนี่ยมันแค่200เองเนาะก็น่าจะประมาณตก350นะโอเคส่วนเมื่อกี้เนี่ย เมนูนี้นะครับก็คือเป็นปูม้านะครับผมก็เอาปูม้าแยกออกมา1ตัวนะครับแล้วก็มาใส่กับส้มตำนะครับเมนูนี้นะครับก็เฉลี่ยน่าจะประมาณสัก120-130 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นปลากระพงแดงซึ่งปกติปลากระพงแดงเนี่ยแพงมากเลยครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นปลาทะเลเมื่อกี้ผมดูสดๆเลยอยากกินมากเลยครับซื้อมาตัวละประมาณ180 บาทนะครับแล้วก็เอามาทำตัวนี้7ขีดนะครับค่าทำก็ เฉลี่ยนะครับน่าจะอยู่ประมาณ70 บาทเนาะก็จานนี้ก็น่าจะประมาณ250 บาทนะครับโอเค ผมจะมาทานแล้วนะครับนี่ทานนี่ก่อนเลยครับไฮไลท์นะครับ ผมขอจับกุ้งมังกรเนาะ น่าทานไหมน่าทานไหม เนี่ยโอเค เขามีมีดมาให้ด้วยนะครับผมขอเอามีดหั่นดู โอ้ ปูมาแล้วด้วยนี่ปูก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอโชว์ปูก่อน นี่ ปูนึ่งนะครับ นี่ปูนึ่งก็ผมเอาปูไปนึ่ง4ตัวนะครับ ก็ตอนซื้อมาเนี่ย300 บาทนะครับก็แต่แยกตัวหนึ่งมาทำตรงนี้นะอันนี้ก็น่าจะหักออก1ตัวเนาะก็หัก เหลือประมาณน่าจะรวมค่าทำแล้วก็เหลือประมาณสัก300นิดๆ320 บาทเนาะแต่อันนี้320 บาทถูกมากเลย เอาคราวนี้มาทานนะครับตัวนี้ ที่เราอยากทานกันนี่กุ้งมังกรอันนี้ครับเมื่อกี้ผมซื้อตัวที่เพิ่งตายเลยเพราะว่าผมไม่อยากไปชี้มันนะครับ ก็นี่ ดูเนื้อสิเป็นไงบ้าง นี่ ไงครับเนื้อมันเนาะ นี่ผมก็ทาเนยกระเทียมไปนิดนึง พอไม่ใช่เนยกระเทียมผมก็ทาตัวนี้นะครับก็คือกระเทียมพริกไทยไปนะครับ เราลองชิมดูนะครับแบบ ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อน โอ้ อร่อยมากเลยครับ กุ้งเนี่ยสดมากๆเลยแล้วก็ปรุงดีมากครับก็ เค็มๆมันๆแล้วก็หอมกระเทียมมากๆเลย ถ้ามาอย่าพลาดเลยนะเมนูนี้อร่อยขอแนะนำเลย ต่อไปนะครับก็ชิมไอ้นี้บ้างดีกว่า ส้มตำ นี่ก็คือเนื้อส้มตำเนาะ นี่กระปูนะครับมา สงสัยต้องใช้มือครับตัวนี้ เมื่อกี้ปูนะครับผมก็ให้เขาเอาไปสะดุ้งนิดนึงนะขอชิมนะครับ สดมากๆครับ แล้วก็ส้มตำนะครับ อร่อย รสชาติดีมากเลย เมนูต่อไปนะครับลองชิมปลานะครับ ปลากระพงแดงทอดน้ำปลา นี่ ก็ทานคู่กับยำนะครับน้ำยำใส่มะม่วงนะครับ นี่นะครับ ทอดกำลังดีเลยครับข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะครับแล้วก็น้ำยำก็รสชาติดีครับ ปูเนาะปูเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ เรามาชิมปูกันนะครับ นี่ นี่ก็ปูตัวเมียนะครับจับปิ้งใหญ่นะครับผมอยากกินปูที่มีไข่ดูสิ นี่มีไข่ด้วยเห็นไหม ว้าวถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ ก็เอาไข่ลงมาที่กระดองให้หมดเลย ปูนึ่งสดๆนะครับต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ นี่ผมใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ แล้วก็ชิมแล้วนะครับ อร่อยฟินมากเลยครับ นี่นะครับ นี่ปูสดๆนะครับ ถ้าปูสดเนี่ยจะแกะออกมาเป็นเนื้ออย่างนี้เลยครับเห็นไหมครับ เราก็เอาเนื้อจิ้มน้ำจิ้มนะครับ โอเค ก็มากินนะครับ เนื้อสุกกำลังพอดีเลยครับอร่อยมากครับ ขอตัวกินต่อนะครับ โอ้ย นี่ครับกุ้งมังกร โอ้ยเนื้อเน้นๆครับ นี่ คราวนี้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดู อร่อยมากเลยครับ น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วก็เนื้อกุ้งหวานมากๆเลยครับแล้วก็เนยกระเทียมเนี่ยก็หอมมากเลยครับ โอ้ยอิ่มมากเลยครับใบเสร็จก็มาแล้วนะครับก็นี่ใบเสร็จนะครับ โอเคก็ มีค่าทำอาหารนะครับอยู่200นะครับแล้วก็เมื่อกี้มีส้มตำปูม้านะครับที่ผมสั่งส้มตำพิเศษแล้วให้เอาปูม้าไปใส่ด้วยนะครับ อยู่150 บาทแล้วก็มีข้าว25 บาทน้ำนะครับ50 บาทนะครับแล้วก็น้ำแข็ง20 บาทนะครับก็จะมีค่า service charge นะครับอยู่ 10% นะครับก็รวมทั้งหมดนะครับก็490 บาทนะครับก็วันนี้เนี่ยผมมีซื้อกุ้งมังกรไป300ปู300เป็น600ปลา180นะครับก็เป็น780 บาทนะครับ780ก็ประมาณ800บวกตัวนี้490 1,290 บาทก็ประมาณ 1,270 บาท นะครับก็ทั้งหมดเนี่ยวันนี้ผมได้กินกุ้งมังกรได้กินปูนะครับมีปลากระพงแดงซึ่งเป็นเกรดดีเลยแล้วก็มีส้มตำปูม้าอีก 1,270 บาทครับโหนับว่าเป็นมื้อที่กินอาหารหรูหราแล้วก็คุ้มมากเลยครับ มาภูเก็ตนะครับอย่าลืมนะครับก็มาแวะแถวราไวย์นะครับจะมีตลาดเห็นไหมปลากุ้งปูสดๆเลยนะครับก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ